สี่บ้าสะท้านยุทธจักร ให้เสียงพากย์โดยทีมงานสมจริง
ข้าฉี่เฉียงเฉียงมาจากสำนักบัวขาวข้ามาวันนี้เพื่อท้าประลองฝีมือกับสี่ยอดจอมยุทธข้าจะต้องเป็นหนึ่งให้ได้
ข้ากินหมัดแห่งเพลิงโลกันยังไงก็ไม่มีทางแพ้พวกนี้แน่นอนข้าต้องเป็นหนึ่งในปฐพีให้ได้
นามว่าจื้อเฉิง ในสำนักข้า ข้าเก่งที่สุดสำนักแล้วข้าเรามาท้าชิงกับสามจอมยุทธนี้ และไม่มีใครจะต้านทานพลังของข้าได้สำนักทศทิศของข้า
ข้ามาจากสำนักต้นหลิว มาเพื่อท้าประลองกับสามจอมยุทธ
เรื่องหมัดกูไม่เคยแพ้ใครอยู่แล้ว
ผู้ชนะคือ ชีเฉียงเฉียงแห่งสำนัก สำนักบัวขาว ฝ่ามือเผยผันหยก เย้ยหยันผกผิน ตามเลยครับผมจะมาสัมภาษณ์ว่าการต่อสู้เขาจะเป็นยังไงครับตามเลยครับมาทางนี้เลยครับ
ข้าว่านะท่านั่นน่ะมันไม่เท่าไหร่หรอก สู้กับข้าแล้วเดี๋ยวลองดูกัน
การต่อสู้ครั้งเมื่อกี้เป็นไงบ้างครับ
ฝ่ามือเพลิงเมคาของข้ายังร้ายแรงกว่าของมันเลย แค่เนี้ยไม่ขนามือข้าหรอก
ครับครับ ขอบคุณครับ
เตรียมตัวรับหมัดเพลิงโลกันของข้าได้แล้ว
รับหมัดของเจ้าให้ดู พลังจะหมัดเจ้าอะไม่เท่าไหร่หรอก เจ้าจะลองสักอีกครั้งก็เหมือนเดิมเอาเลย ได้เปิดจุดของข้าแล้ว เจ้ามังแล้วพลังฝ่ามือโลหิต
ฟังเจ้าเหมือนใครเลยเหรอฮะ
เจ้าเลยดูถูกพลังข้า
ผู้ชนะคือ ชื่อเฉิงแห่งหมัดทศทิศ เอ้
ที่ต่อสู้ดีกว่า มันไม่เหมาะกับสิ่งที่เราจะต้องเจอกัน
เดี๋ยวกูจะตามไป ใช้ทีเด็ดของข้าแล้วเฮ้ย เฮ้ย
วิชาของเจ้าเหรอ ไม่คลายมือข้าหรอก
เออกับเคล็ดลับ วิชาลับของข้า ที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน
ผู้ชนะคือจือเฉิงแห่งพรรคกุศถิต เฮ้
ถ้าท่านอยากมีวิชาภายในอย่างข้า ท่านต้องดื่มอุทัยทิพย์ ขวดนี้ มีสรรพคุณหลายอย่างสามารถใช้พลังภายในอย่างข้าได้
จือเฉินจือเฉินจือเฉินมันยอดมาก
เดือดมันยอดมากมันเยี่ยมมากเลย